สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนใบความรู้ที่ แปด นะครับ เรื่องผลคูณเชิงเวกเตอร์นะครับ ผลคูณเชิงเวกเตอร์คืออะไรนะครับ ผลคูณเชิงเวกเตอร์ก็คือการ cross vector นั่นเองนะครับ ซึ่งก็คือเป็นเรียกว่าผลคูณเชิงเวกเตอร์เพราะว่าเป็นการนำเวกเตอร์มาคูณกัน แล้วผลลัพธ์ที่ได้มาก็คือเป็นเวกเตอร์นั่นเองนะครับ เขาเรียกว่าการ cross vector หรือเรียกว่า cross product นั่นเองนะครับ โอเค เรามาเริ่มจากตรงนี้นะครับ สมมติว่าให้เวกเตอร์ u และเวกเตอร์ v มานะครับ เราจะทำการ cross กัน ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้มาคือเวกเตอร์ตัวนี้นะครับ หรือจะหรือจะเขียนในรูปแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราดูแบบนี้แล้วมันดูยากเกินไปนะครับ เราจะนิยมใช้รูปของ determinant นะครับ ในการหาการ cross vector นั่นเองนะครับ ซึ่งจะทำให้ดูง่ายขึ้นนะครับ เราก็ลองมาดูตรงนี้เลยนะครับอ่ะสมมติว่านะครับ ให้เวกเตอร์ u กับเวกเตอร์ v มานะครับ ซึ่งเวกเตอร์ u เนี่ยก็คือ a หนึ่ง a สอง a สาม นะครับ แล้วก็ให้เวกเตอร์ b มาก็คือ b หนึ่ง b สอง b สาม นะครับ สมมติถ้ามา cross กันนะครับ ให้อยู่ในรูป determinant นะครับ เราก็นำมาเรียงในรูป i j k ก่อนนะครับ ซึ่งตำแหน่ง i ก็คือ a หนึ่ง ตัวนี้นะครับ ก็นำมาเป็น a หนึ่ง ตำแหน่ง j ก็คือ a สอง นะครับ ตำแหน่ง k ก็คือ a สาม ก็นำมาเรียงนะครับ ตรงนี้เป็นของเวกเตอร์ u นะครับ ส่วนต่อไปก็เป็นนำ b หนึ่ง b สอง b สาม ของเวกเตอร์ v เนี่ยนำมาเขียนเรียงกันนะครับ ตามนี้ให้อยู่ในรูปการหา determinant นะครับ เสร็จแล้วนะครับ การหา determinant หรือการหา det เนี่ย เราจะหาถ้าเป็นเมทริกซ์สามคูณสามครับ เราจะทำการนำมาต่อหลักกันนะครับ อย่างเช่นนี้ เราก็มาต่อหลัก ij เข้าไปนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ก็เป็น i นี่ก็เป็น j ต่อมานะครับ แล้วก็กลายเป็น a หนึ่ง a สอง แล้วก็เป็น b หนึ่ง b สอง นั่นเองนะครับ เสร็จแล้วนะครับ การคูณ การหา determinant หรือหา det เนี่ยทำไงครับ ก็คือการคูณลง เป็นบวกนะครับ แล้วก็ทำการคูณขึ้น เป็นค่าลบนั่นเองนะครับ ถ้าอย่างนี้แล้วอ่ะเรามาดูซิว่าจะได้อะไรบ้าง ก็จะได้เป็น คูณลงก่อนนะครับ ก็ได้เป็น a สอง b สาม i บวกกับ a สาม b หนึ่ง j แล้วก็บวกกับ a หนึ่ง b สอง k นะครับ ตัวนี้คือการคูณลงนะครับ แล้วก็วงเล็บไว้นะครับ แล้วก็ลบด้วยตัวที่เราคูณขึ้นนะครับ ก็กลายเป็น a สอง b หนึ่ง k บวกกับ a สาม b สอง i บวกกับ a หนึ่ง b สาม j นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ย เราก็จะได้ผลคูณ เชิงเวกเตอร์ตามนี้เลยนะครับ ซึ่งสังเกตไหมครับว่าตัวที่เราหามาตัวนี้นะครับ กับตัวข้างบนตัวนี้นะครับ ก็จะเหมือนกันเลย อย่างเช่นตัวแรกนะครับ ตัว i เนี่ยตรงนี้คือตัว i ตำแหน่ง i นะครับ ก็คือ a สอง b สาม ลบด้วย a สาม b สอง นะครับคือตัวนี้ สังเกตไหมครับ หรือจะเป็นตัว j ก็คือ a สาม b หนึ่ง j ลบด้วย a หนึ่ง b สาม j นะครับ a สาม b หนึ่ง ลบ a หนึ่ง b สาม นั่นเอง หรือจะเป็น a หนึ่ง b สอง k นะครับ ลบด้วย a สอง b หนึ่ง k นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเราจำอย่างนี้เนี่ย ก็จำได้ยากหรือแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเรานำมาหาในรูป determinant แบบนี้ ก็สามารถทำได้โดยง่ายได้นะครับ เรามาดูนะครับในตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ เขาจะให้เวกเตอร์ u มานะครับ ก็คือลบหนึ่ง ศูนย์ สามนะครับ แล้วเวกเตอร์ v มาคือหนึ่ง สาม สี่นะครับ เราต้องการหา u cross v นะครับ เราใช้วิธีการหา determinant นั่นเองนะครับ ขั้นแรกก่อนเราก็เขียนก่อนเลยเวกเตอร์ u cross เวกเตอร์ v นะครับขั้นแรกเราก็ตั้งมาเลย การหา determinant ก่อนนะครับ เป็นเหลี่ยมๆมาก่อน ก็ตั้งมาเป็น i j แล้วก็ k นะครับ เสร็จแล้วก็นำมาเลยนะครับนำตำแหน่งเวกเตอร์ u ก่อนก็คือลบหนึ่ง ศูนย์ สามนะครับ แล้วก็นำเวกเตอร์ v มาคือหนึ่ง สาม แล้วก็สี่เสร็จแล้วครับการหา det หรือ determinant นั้นก็ทำการต่อหลักใช่ไหมครับ ก็กลายเป็น i แล้วก็ j นำมาต่อนะครับ ก็คือลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง กับสามนะครับ ต่อไปนะครับก็คือการคูณลงนะครับ โอเค เราจะมาหาค่าคูณลงก่อนนะครับอ่ะคูณลงก็ได้เป็น ตรงนี้นะครับ i คูณศูนย์คูณสี่ก็ได้เป็นศูนย์ก็ไม่ต้องเขียนนะครับ แต่ตำแหน่ง j ก็ได้เป็น สาม j นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือลบหนึ่งคูณสามคูณ k ก็เป็นลบ สาม k นั่นเองครับวงเล็บไว้นะครับ เสร็จแล้วก็ลบด้วยตัวคูณขึ้นนะครับ คูณขึ้นก็ตรงนี้นะครับ คูณขึ้นก็ได้เป็นตัวแรกนะครับ ตรงนี้เนื่องจากว่าตัวนี้เป็น k ศูนย์กับหนึ่งก็ได้ศูนย์ไปเลยนะครับ ก็เหลือแค่ตำแหน่ง i ก็คือ เก้า i นะครับ แล้วก็เป็นลบ สี่ j นะครับ คราวนี้เราก็ทำการบวกลบกันนะครับ ตำแหน่ง i นะครับ ข้างหน้าไม่มี i ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรามีก็เป็นลบ เก้า i เสร็จแล้ว j ก็เป็น สาม j ลบลบ สี่ j ก็กลายเป็นบวก เจ็ด j นะครับ ส่วน k ด้านหลังไม่มีข้างหน้ามีก็เป็นลบ สาม k นะครับ ตรงนี้ สาม เค นะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่คือการ cross vector นั่นเองนะครับ ต่อไปเรามาดูข้อที่สองนะครับ ตัวอย่างข้อที่สอง นะข้อที่สองครับอลองทำเองสิ ก็ตั้งเหมือนเดิมนะครับ เวกเตอร์ u cross เวกเตอร์ v นะครับ i j k สังเกตไหมครับว่าเวกเตอร์ u นั้นมีแค่ สอง กับ สาม นะครับ ซึ่งเป็น i กับ j k ไม่มีนะครับ และเวกเตอร์ v เนี่ยก็มีแค่ i กับ j เหมือนกัน แต่ k มีไหมครับ ไม่มีนะครับ แต่เราเวลาเราตั้งเนี่ย เราต้องตั้งเป็นเมทริกซ์สามคูณสามนะครับ ดังนั้นสิ่งที่เรา ไม่มีหรือไม่ได้ให้มาเนี่ย ก็ให้เป็นศูนย์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสองลบสามแล้วก็ ศูนย์นะครับ i ก็เป็นสามลบห้าแล้วก็ศูนย์ ดังนั้นเราก็ทำการ ต่อหลักนะครับ i j เข้ามานะครับ ก็ได้เป็น สองลบสาม แล้วก็สามลบห้านะครับ โอเค เราก็ได้เป็น คูณลงตัวแรกนะครับ i เนื่องจากว่าลบสาม ศูนย์ก็เป็นศูนย์เนาะ j ก็เป็นศูนย์มีแต่ k ตัวเดียว สองคูณห้าก็เป็นลบสิบ เค นะครับ แล้วก็ลบคูณขึ้น คูณขึ้นเนี่ย ตัว k คูณขึ้นนะครับ ได้เป็นเท่าไหร่ เขียนก่อนครับ เดี๋ยวจะมองไม่เห็นภาพนะครับ อ่ะตัว k คูณขึ้นก็เป็นลบสาม คูณสาม k ก็กลายเป็น วงเล็บ ลบเก้า เค นะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยมีศูนย์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นศูนย์ดังนั้นก็เป็น ลบเก้า เค นะครับ ดังนั้น ลบสิบ เค ลบลบเก้า เค ก็กลายเป็นเท่าไหร่ครับ ลบสิบ เค บวกเก้า เค ดังนั้นจึงกลายเป็น ลบ เค ตัวเดียวนะครับ ต่อไปนะครับ ตัวที่สองข้อสองย่อยนะครับ ก็ให้เวกเตอร์ u กับเวกเตอร์ v มานะครับ เราก็ทำการเขียนนะครับ เวกเตอร์ u cross เวกเตอร์ v นะครับ เท่ากับตั้งมาเลยนะครับ i j k นะครับ ก็ได้เป็น สาม i ศูนย์ j สอง เค นะครับ แล้วก็เป็น หนึ่ง i สอง j แล้วก็ลบ ห้า เค ครับ ทำการต่อหลัก นะครับ ก็เลยเป็น สาม ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็สองนะครับ โอเค ดังนั้นนะครับก็เหมือนเดิมนะครับคูณลงก่อน เนื่องจากการคูณลงตัวนี้นะครับ ตำแหน่ง i เป็นศูนย์นะครับ ส่วนตำแหน่ง j ก็ได้เป็น สอง j นะครับ ตำแหน่ง k คูณลงก็เป็นบวก หก เค นะครับ นี่คือการคูณลงนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการคูณขึ้นนะครับ อ่ะ คูณขึ้นก็คูณขึ้นตัวนี้ คูณขึ้นนะครับ ก็ได้เป็นตัว k หนึ่งกับศูนย์ก็เป็น ศูนย์ เค นะครับ แล้วก็กลายเป็น สี่ ไอ แล้วก็ลบ สิบห้า j นะครับ เสร็จแล้วก็นำมาบวกลบกันนะครับ ตำแหน่งแรกตำแหน่ง i ก็เป็นลบ สี่ ไอ นะครับ เพราะข้างหน้าไม่มี i แต่ข้างหลังมี i นะครับ ส่วนข้างหน้า j ก็เป็น สอง เจ ลบ ลบ สิบห้า ก็กลายเป็นบวก สิบเจ็ด เจ นะครับ แล้วก็เป็นบวก หก เค นั่นเองนะครับ เห็นไหมครับว่าการ cross product นี่ไม่ยากเลยนะครับ นักเรียนก็ต้องไปฝึกทำดูนะครับ